Talk Show Society เวทีรวมพลของคนช่างทอล์กพบกับอาจารย์พนมปีเจริญ อาจารย์เสน่ห์ศรีสุวรรณ
และในสงกรานต์นี้นะครับ ก็ขอให้ท่านเดินทางไปไหว้บรรพบุรุษไปหาครอบครัว แล้วก็ที่สำคัญก็คือเมาอย่าขับนะครับ ถ้าเริ่มเมาตอนไหนนะครับ ก็ให้เริ่มหยุดรถตอนนั้น
อืม
แล้วท่านจะมีชีวิตรอดกลับมาสู่ครอบครัวที่ท่านรักในปีต่อๆไปเรื่อยๆครับ
อืม สงกรานต์นี่บางคนบอกเป็นเทศกาลนับศพนะครับ เพราะว่าเขาจะมีการนับกันเจ็ดวันแปดวันอันตรายเก้าวันอันตรายเออแต่ว่าจริงๆสงกรานต์ไม่ใช่สงกรานต์นี้เป็นวันที่คนไทยมีความสุขเพราะว่าเป็นวันที่เราจะไปรวมตัวกันในครอบครัวอีกครั้งหนึ่ง
ทำสถิติ ครับ
แต่การกลับไปรวมตัวในครอบครัวอีกครั้งหนึ่งก็ไปด้วยความปลอดภัยนะครับเพราะฉะนั้นต้องเน้นที่สุดคือเรื่องของความปลอดภัยเราจะเล่นบนสนุกบนความปลอดภัยและที่สำคัญก็คือวัฒนธรรมประเพณีไทยของเราใครๆก็ชอบสังเกตดูสงกรานต์นี้ฝรั่งต่างชาติอยากมาเที่ยวนะครับอยากมาดูวัฒนธรรมดีๆเพราะฉะนั้นอะไรที่ไม่ดีอย่าไปโชว์ต่างชาติเขาเลยครับ
ครับ ครับ
ไอ้แสดงที่ประเภทอุจจาตาแสดงในสิ่งที่มันไม่ไม่สมควรอย่าทำเลยครับ
ห่อไว้นะครับ
เราจะได้เออห่อเก็บไว้เลยครับอย่าเอื้ออาทรแบ่งให้ดูมากกันนักเลยนะครับนะ
ครับ
ไอ้ที่เต้นยั่วยวนอะไรทั้งหลายแล้วเนี่ยจริงๆอาจารย์พนมไม่ชอบใช่ไหม
ก็ไม่ชอบของคนอื่นครับ ชอบดูของตัวเอง
เพราะฉะนั้นสงกรานต์นี้ขอให้เป็นสงกรานต์ที่มีความสุขไม่ใช่สงกรานต์เลือด
ครับ
ไม่ใช่สงกรานต์ที่มีแต่ความทุกข์ระทมและขอให้เป็นสงกรานต์ที่คนไทยเราจะสืบทอดกันไปนานเท่านานครับ
ครับ
Talk Show Society เวทีรวมพลของคนช่างทอล์ก